สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าสหภาพยุโรปยืนยันว่าจะไม่ตัดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับจีนนะครับ เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการบรรลุข้อตกลงการค้ากับรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ โดยคณะกรรมาธิการยุโรปประกาศจุดยืนนี้ ท่ามกลางการรายงานว่าทำเนียบขาวได้เรียกร้องให้ประเทศต่างๆนั้นดำเนินการโดยการตัดความสัมพันธ์กับจีน แม้ว่าสหรัฐนั้นยังไม่ยืนยันข้อเรียกร้องนี้อย่างเป็นทางการ แต่โดนัลด์ทรัมป์แสดงท่าทีเปิดรับการให้ประเทศต่างๆเลือกระหว่างสหรัฐกับจีน เพื่อแลกกับการได้รับยกเว้นถาวรจากการขึ้นภาษีนำเข้าครั้งใหญ่ของเขา ซึ่งสร้างความตกใจให้กับทั้งพันธมิตรและคู่แข่งทั่วทั้งโลก ภาษีศุลกากรดังกล่าวได้ถูกระงับชั่วคราวเป็นเวลา เก้าสิบ วัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่รัฐบาลต่างๆกำลังพยายามใช้เพื่อบรรลุข้อตกลงทางการค้า เมื่อถูกถามว่าลาตินอเมริกาควรตัดความสัมพันธ์กับจีนหรือไม่ โดนัลด์ทรัมป์ตอบผู้สื่อข่าวว่าอาจจะในทางใดทางหนึ่งอาจจะไม่ใช่ที่พวกเขาควรทำแบบนั้น เพียงคำแนะนำดังกล่าวก็ทำให้จีนออกคำเตือนอย่างชัดเจนถึงการตอบโต้ กระทรวงพาณิชย์จีนนั้นออกแถลงนะครับว่าจีนคัดค้านอย่างหนักแน่นต่อฝ่ายใดก็ตามที่บรรลุข้อตกลงโดยเสียผลประโยชน์ของจีน หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นจีนจะไม่ยอมรับเด็ดขาดและจะใช้มาตรการตอบโต้อย่างสมน้ำสมเนื้อ จีนมีความมุ่งมั่นและความสามารถในการปกป้องสิทธิประโยชน์ของตนเอง ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการใช้อำนาจฝ่ายเดียวและการกีดกันทางการค้าได้ ขณะที่คณะกรรมาธิการยุโรปซึ่งมีอำนาจเด็ดขาดในการเจรจานโยบายการค้าของสมาชิกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศ พยายามเว้นระยะห่างจากข้อพิพาทดังกล่าว โดยยืนยันว่าการเจรจากับสหรัฐและความสัมพันธ์กับจีนนั้นเป็นเรื่องที่แตกต่างกัน ทางด้านมาริอาน่าโพเตสตารองโฆษกกรรมาธิการก็บอกว่าเรามีการเจรจาการค้ากับคู่เจรจาสหรัฐอย่างต่อเนื่อง เป็นการเจรจาระหว่างสองฝ่ายที่กำลังหารือว่าองค์ประกอบใดบ้างที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สองฝ่ายจะได้ประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งสิ่งนี้แตกต่างจากความสัมพันธ์ของเรากับจีน เขาย้ำนะครับว่าแม้จะมีพัฒนาการล่าสุดแต่นโยบายของสหภาพยุโรปต่อจีนยังคงเหมือนเดิม โดยยึดหลักการลดความเสี่ยงไม่ใช่การตัดความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามว่าจีนเป็นประเด็นที่ไม่อยู่ในการเจรจากับสหรัฐหรือไม่ เธอตอบว่าเส้นแดงเพียงเส้นเดียวคือความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของพลเมืองสหภาพยุโรป ซึ่งหมายถึงมาตรฐานความปลอดภัยด้านอาหารที่ทำเนียบขาวระบุว่าเป็นอุปสรรคไม่ใช่ภาษีและส่วนที่เหลือทั้งหมดต้องหารือกัน การลดความเสี่ยงก็คือกลยุทธ์ที่ริเริ่มโดยเออร์ซูลา ฟอนเดเลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปในช่วงดำรงตำแหน่งวาระแรก เพื่ออธิบายการลดการพึ่งพาจีนที่เปราะบาง ซึ่งสหภาพยุโรปได้สร้างขึ้นในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในด้านที่อ่อนไหว เช่นเทคโนโลยีชั้นสูง และสินค้าที่มีประโยชน์ทั้งทางพลเรือน และก็ทางทหาร จีนถูกกล่าวหาว่าใช้ห่วงโซ่อุปทานเป็นเครื่องมือตอบโต้นโยบายที่มองว่าบั่นทอนผลประโยชน์แห่งชาติของตนในการตอบโต้ภาษีสูงลิบของโดนัลด์ทรัมป์ จีนได้กำจัดการส่งออกแร่ สำคัญและก็แม่เหล็กหลายชนิดด้วยกัน เออร์ซูลา ฟอนเดเลเยนมีท่าทีเข้มแข็งต่อจีนต่อได้รับการ และเคยได้รับคำชมจากรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนได้ปรับน้ำเสียงลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาปัจจุบันนั้นประธานคณะกรรมาธิการพูดถึงนโยบายต่างประเทศเชิงแลกเปลี่ยนที่สามารถนำไปสู่การมีส่วนร่วมเชิงสร้างสรรค์กับจีนที่ไม่ได้แบ่งปันค่านิยมพื้นฐานของสหภาพของสหภาพยุโรปนะครับ ไม่กี่วันหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นประกาศภาษีตอบโต้และทำการ ให้การตลาดนั้นของยุโรปกับสหรัฐทรุดตัวลงเออร์ซูลาฟอนเดเลเยนก็สนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีนคณะกรรมาธิการรายงานว่าเพื่อตอบสนองต่อความปั่นป่วนอย่างกว้างขวางที่เกิดขึ้นจากภาษีของสหรัฐอเมริกา ทางด้านเออร์ซูลาฟอนเดเลเยนเน้นย้ำความรับผิดชอบของยุโรปและจีนในฐานะตลาดใหญ่ที่สุดสองแห่งของโลกในการสนับสนุนระบบการค้าที่ได้รับการปฏิรูปที่แข็งแกร่งมีเสรีภาพและก็เป็นธรรมและตั้งอยู่บนพื้นฐานการแข่งขันที่เท่าเทียม การที่เผยแพร่ รายงานโดยจีนมีท่าทีเชิงบวกอย่างเห็นได้ชัดและเน้นย้ำพลวัตการเติบโตที่มั่นคงในความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงกล่าวกับเออร์ซูลาฟอนเดเลเยนว่าจีนพร้อมร่วมมือกับฝ่ายยุโรปเพื่อส่งเสริมความพัฒนา ในสิ่งที่จะสร้างสู่ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างจีนกับยุโรปที่มีเสถียรภาพที่ราบรื่นมากยิ่งขึ้นการแลกเปลี่ยนดังกล่าวจุดประกายการคาดการณ์ถึงความ ความความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างสหภาพยุโรปกับจีนนะครับซึ่ง สหภาพยุโรปนั้นพยายามลดทอนลงโดยใช้ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ตลาดสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยครับถูกท่วมท้นด้วยการส่งออกต้นทุนต่ำของจีนที่ไม่สามารถส่งไปสหรัฐอเมริกาได้อีกต่อไปเนื่องจากภาษีที่สูงเกินไป เออร์ซูลาฟอนเดเลเยนเตือนเมื่อตอนต้นเดือนเมษายนว่าเราไม่สามารถรองรับกำลังการผลิตส่วนเกินของโลกและจะไม่ยอมรับการทุ่มตลาดในตลาดของยุโรปในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก สหรัฐเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งสำหรับสินค้าที่ผลิตในสหภาพยุโรปนะครับตามมาด้วยจีน ซึ่งในทางกลับกันจีนนำเข้าสินค้า เข้าสู่สหภาพยุโรปเนี่ยในสัดส่วนสูงสุดนะครับรองลงมาก็คือสหรัฐอเมริกา ในขณะที่แคนาดาซึ่งเคยเป็นพันธมิตรที่ดีกับสหรัฐอเมริกาก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือว่าในช่วงความสัมพันธ์ระหว่างแคนาดากับสหรัฐอเมริกาที่กำลังตึงเครียดอย่างไม่เคยมีมาก่อนนายกรัฐมนตรีมาร์คคาร์นีของแคนาดาได้ออกมาประกาศความสัมพันธ์เก่าแก่กับสหรัฐมันสิ้นสุดลงแล้วพร้อมกับรายงานว่าแคนาดานั้นกำลังพิจารณาที่จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปแทนแทนที่ที่จะมีความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา ศาสตราจารย์ชอนนารินจากมหาวิทยาลัยเซนต์โทมัสในแคนาดาให้ความเห็นกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าความปรารถนาของแคนาดาที่จะเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปเกิดจากความกลัวต่อความโดดเดี่ยวทางยุทธศาสตร์หลังจากที่สหรัฐนั้นกลายเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแคนาดา แคนาดาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากนารินบอกว่าเนื่องจากในปัจจุบันแคนาดามีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับมหาอำนาจหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียหรือแม้แต่รัสเซียก็ทำให้ยุโรปกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ภูมิภาคที่แคนาดานั้นยังคงรักษาความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นเอาไว้ได้ ศาสตราจารย์นารินยังชี้ให้เห็นถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงแคนาดากับยุโรปเข้าด้วยกัน บอกว่าแคนาดาเริ่มต้นในฐานะรัฐที่ก่อตั้งโดยผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยุโรป ชาวแคนาดาส่วนใหญ่ยังคงภูมิหลังเป็นชาวยุโรป ชนชั้นนำของแคนาดามีความโน้มเอียงไปทางยุโรปอย่างมาก ซึ่งทำให้การหันไปหายุโรปเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลนั่นเอง นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับ ที่มองให้เห็นว่าเวลานี้แคนาดานั้นก็จะเข้าร่วมกับยุโรป โดยสะท้อนให้เห็นความพร้อมและความต้องการที่จะกระจายความเสี่ยง แล้วก็ลดการพึ่งพาสหรัฐอเมริกา ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมือง และก็ความมั่นคง ก็มีรายงานว่าแคนาดานั้นกำลังพิจารณายกเลิกข้อตกลงจัดซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า จากบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐ และก็ได้มีการเปิดเจรจากับทางด้านสวีเดนนะครับเพื่อเพื่อซื้อเครื่องบินรบจากสวีเดนนั่นก็คือกริปเพนเนี่ยเข้ามาทดแทน แม้บางคนอาจมองว่าสถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงหากพรรคเดโมแครตกลับมามีอำนาจในสหรัฐ แต่ทางด้านนารินเตือนว่าแม้ว่าผู้นำสหรัฐจะเปลี่ยนไป แต่สหรัฐอเมริกานั้นก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นผู้ที่ไม่น่าเชื่อถือในสายตาของชาวแคนาดาอีกต่อไป โดยชี้ว่าสหรัฐนั้นมีประวัติการละเมิดข้อตกลงของตนเอง และคำพูดของสหรัฐนั้นไม่ได้รับความไว้วางใจอีกต่อไป เราต้องจดจำสิ่งนี้เอาไว้เพื่ออนาคต ทางด้านมาซิโมเลียโน บอนเน่ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปให้มุมมองที่น่าสนใจกับผู้สื่อข่าวเช่นเดียวกัน บอกว่าแผนการของแคนาดาที่จะเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างโดนัลด์ทรัมป์และอิทธิพลของกลุ่มนีโอคอนที่ยังมีอยู่ในยุโรป บอนเน่ยังวิเคราะห์ว่าคำวิจารณ์ของทรัมป์ที่ว่าแคนาดาเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของอเมริกานั่นเป็นการเหน็บแนมราชวงศ์อังกฤษและกลุ่มนีโอคอนโดยตรง บอนเน่เชื่อว่าการที่แคนาดาต้องการเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปมีรากฐานมาจากความใกล้ชิดทางอุดมการณ์แคนาดานั้นต้องการแยกตัวออกจากกรอบของอเมริกาและความคิดเห็นของสาธารณชนชาวแคนาดาก็เอ็นเอียงไปทางปรับตัวให้สอดคล้องกับวาระของสหภาพยุโรปมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของแคนาดากับยุโรปมีรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งย้อนกลับไปในอดีตอาณานิคมและความสัมพันธ์เครือจักรภพอังกฤษบอนเน่ยังเสริมอีกว่าการเข้าร่วมสหภาพยุโรปของแคนาดาจะสะท้อนถึงอิทธิพลของอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิพลของราชวงศ์และสมาคมลับแกรนด์โอเรียนต์ ในแง่ของความเป็นไปได้ทางกฎหมายแคนาดานั้นสามารถสมัครเข้าร่วมสหภาพยุโรปได้เนื่องจากว่าสนธิสัญญาก่อตั้งสหภาพยุโรปอนุญาตให้ประเทศที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุโรปสามารถสมัครเข้าร่วมได้โดยไม่มีข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นสมาชิกแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามความท้าทายสำคัญอยู่ที่ว่าประเทศสมาชิกที่มีแนวคิดแตกต่างจากกระแสหลักในสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นฮังการีหรือว่าสโลวาเกีย ซึ่งบางครั้งถูกมองว่าเป็นประเทศนอกคอกจะสนับสนุนการเข้าร่วมของแคนาดาหรือไม่ในขณะที่การเจรจายังดำเนินอยู่หลายฝ่ายมองว่าความปรารถนาของแคนาดาที่จะเข้าร่วมสหภาพยุโรปอาจเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่นะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจโลกนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อก่อนนั้นเราจะเห็นว่าแคนาดานั้นเนี่ยครับก็ เป็นมิตรกับทางด้านสหรัฐอเมริกาไปไหนไปกันนะครับโดยเฉพาะเนี่ยมีส่วนร่วมในส่วนของการลาดตระเวนร่วมกันในส่วนของนาโต้เนี่ยครับก็ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดแต่เวลานี้ไม่เป็นแบบนั้นนะครับแคนาดาออกมาพูดตรงๆพูดชัดๆนะครับว่าสหรัฐนั้นเชื่อไม่ได้อีกต่อไปในขณะที่สหภาพยุโรปก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็กำหนดนโยบายในการที่จะเล่นงานฝั่งของทางด้านจีนมาโดยตลอดนะครับไม่รับจีนไม่เอาจีนแต่เวลานี้กลับไปหันหาจีนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ช่อง THaUpdate นั้นเนี่ยนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะสนับสนุนช่อง THaUpdate นะครับผ่านวิธีการต่างๆได้หลายวิธีการไม่ว่าท่านนั้นจะเปิดคลิปดูคลิปแชร์คลิปของช่อง THaUpdate ก็เป็นวิธีการหนึ่งในการสนับสนุนให้คนได้เห็นช่องและมาติดตามช่องได้มากขึ้นนะครับหรือว่าถ้ามีโฆษณาขึ้นมาขอท่านอย่าได้ skip ผ่านนะครับดูข่าวของเราไปพร้อมกับดูโฆษณาไปด้วยก็จะเป็นรายได้ของช่องนะครับในขณะที่ท่านอาจจะสนับสนุนผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับของช่องมีตั้งแต่เดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทแล้วก็หกร้อยบาทนอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะสนับสนุนเป็น Super Chat Super Thanks นะครับหรือว่าท่านสามารถสนับสนุนช่องทางบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชี หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ท่านจะสนับสนุนช่อง THaUpdate นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในทุกๆวันคุณผู้ชมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง THaUpdate เอาไว้นะครับแล้วท่านจะไม่ตกข่าวครับ